ครับก็สวัสดีนะครับ ก็กลับมาถึงเรื่องเขมรอีกหน่อยนะครับ คือต้องบอกว่าเขมรเนี่ย เขาชื่นชมในวัฒนธรรมของเขานะครับแบบประมาณว่า คือวัฒนธรรมเขายิ่งใหญ่นะครับ แต่มันมีห้างสรรพสินค้า ห้างหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ห้างที่คนจีนเป็นเจ้าของเป็นหุ้นส่วนนี่แหละเข้ามาเปิดในกัมพูชานะครับ ชาวเขมรก็ดีอกดีใจครับมีห้างสรรพสินค้าที่บอกว่า ใหญ่กว่าไทยสวยงามกว่าไทยนะครับ แต่มันพีคตรงที่ว่า ห้างเนี้ย มันไม่มีภาษาเขมรเลยมันมีแต่ภาษาต่างประเทศมีภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็บางจุดก็มีภาษาไทยนะครับ ซึ่งก็ทำเอาชาวเขมรที่เคืองเลยนะครับและชื่อห้างก็ชื่อห้างยูมอยังกับห้างคล้ายๆกับห้างยูเนียน ห้าง ยูเนียนมอของไทยนั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าเคมมาหรือเปล่าหรือจะตั้งใจทำให้มันเหมือนหรือเปล่า คือชาวเขมรเขา คือผิดหวังอ่ะถ้าพูดตรงผิดหวังอ่ะแทนที่ ห้างเหล่านี้มันจะมีภาษาเขมรอยู่ด้วย นะครับมันจะมีเขาอยากให้มีภาษาเขมรแหละแต่บังเอิญว่ามันไม่มี นะครับมันไม่มี ก็ทำให้ชาวเน็ตเขมรนี่ก็รู้สึกไม่พอใจและเดือดดาลเลยครับบางคนก็บอกตัดพ้อว่าตอนนี้เขมรไม่มีอะไรเป็นของตัวเองแล้ว บางคนก็ตัดพ้อต่อไปเนี่ยแผ่นดินเขมรทั้งหมดก็จะถูกจีนยึดถูกเวียดนามยึด นะครับบางคนก็บอกว่า หลายสิ่งหลายอย่างในกัมพูชานี่มันจบสิ้นแล้วนะครับเศรษฐกิจอะไรก็ไม่ใช่ของคนเขมรเป็นของต่างชาติไปหมดแล้วนะครับ คือห้างสรรพสินค้าในต่างประเทศเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีภาษาของเจ้าของประเทศอยู่ด้วยนะครับ อย่างห้างที่ไทยก็มีภาษาไทยนะครับอย่างห้างที่จีนก็มีภาษาจีน แต่ห้างยูมอของเขมรเนี่ย ชาวเขมรว่าหาภาษาเขมรไม่เจอ <coughs> ซึ่งตรงนี้เขมรก็คือว่าง่ายคือเขาก็รับไม่ได้แหละนะครับรับไม่ได้แหละ คือเขาที่แรกเขาก็ดีใจนะที่มีห้างใหญ่ มาตั้งในเขมรน่ะตั้งในพนมเปญน่ะ คือคล้ายๆว่ามันจะเป็นแหล่งแลนด์มาร์ค ที่เอาใจวัยรุ่นนะครับคือเขาจะเน้นขายให้กับกลุ่มวัยรุ่น กลุ่ม เกี่ยวกับวัยทำงานนี่แหละ มันก็ทำให้แบบชาวเขมรก็ดีอกดีใจวัยรุ่นเขมรดีอกดีใจหนุ่มสาวชาวเขมรก็ดีอกดีใจ จะได้ไปช้อปปิ้งสักทีนะครับจะได้ไปแบบเที่ยวห้างใหญ่ จะได้ไปตากแอร์ไม่ต้องไปเที่ยวที่ไทย แล้วก็ประมาณว่าความหวังคือห้างแบบนี้ต้องยิ่งใหญ่กว่าห้างไทยใหญ่กว่าห้างไทยดูดีกว่าห้างไทย แต่มันผิดคาดครับแต่มันผิดคาด มันไม่มีภาษาเขมรเลย มีแต่ภาษาต่างประเทศทั้งนั้น แล้วก็ชื่อนี่ก็ผมก็ดูฟังแบบทะแม่งทะแม่งอยู่นะยูมอ มันก็คล้ายกับห้างของไทยห้างดังของไทยแหละ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือว่ามันบังเอิญหรือเปล่านะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของห้างเขมรที่ไม่มีภาษาเขมรอยู่ในห้างเลย มีอาจจะมีน้อยนะครับ ก็ เป็นความภูมิใจของคนเขมรนะครับแต่มันเป็น ถึงมันจะเป็นความภูมิใจของคนเขมรแต่มันก็มีความชอกช้ำใจของคนเขมรอยู่ด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เล่ามามันไม่มีภาษาเขมรเลย ก็ทำให้ชาวเขมรเซ็งกันเป็นเทปแสกนะครับ